จากกรณีเมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา เกิดเหตุผู้จัดการชาวอินเดียของร้านบอสคลับ ตั้งอยู่ใจกลาง วอล์กกิ้ง สตรีท พัทยาใต้ มีพฤติกรรมทำตัวเป็นมาเฟียคุมสถานบันเทิง ใช้บอดี้การ์ดส่วนตัวหิ้วนักท่องเที่ยวชาวอินเดียไปทำร้ายร่างกาย จนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยว VIP เกรดพรีเมียมของหลายร้านในเมืองพัทยา มิหนำซ้ำยังใช้อาวุธปืนจ่อศีรษะข่มขู่ เหตุเพียงนักท่องเที่ยวไม่ยอมจ่ายบิล แต่โดยปกติแล้วลูกค้า VIP รายนี้จะมาจ่ายบิลในวันถัดไป ซึ่งเป็นที่รู้กันของทุกร้าน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความหวาดผวาให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เนื่องจากทำลายภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ล่าสุดเมื่อเวลา 0:16 น.วันที่ 30 กันยายน 2568 นายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุง สั่งการให้นายณฐาภพ ยมจินดา ปลัดอำเภอบางละมุง ร้อยตำรวจเอก อิงควัต เกรียงสินกุลยศ ร้อยตำรวจเอก พงษ์เจริญ ทองไพบูลย์ รองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองชลบุรี ร้อยตำรวจเอก จิตติสุข สุธีนิทัศน์วงศ์ รองสารวัตรปราบปราม สถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยา ร้อยตำรวจเอก อภิสิทธิ์ พึ่งแย้ม รองสารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจท่องเที่ยว 4 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 นำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยารวม 100 นาย บุกเข้าตรวจสอบร้านบอสคลับ พัทยาใจกลางวอล์กกิ้งสตรีทพัทยา เมื่อไปพบนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ รวมกว่า 300 คน กำลังเพลิดเพลินกับการดื่มและเต้นตามจังหวะดนตรี เจ้าหน้าที่จึงสั่งให้ยุติกิจกรรมทั้งหมด พร้อมเอกสารแสดงตัวบุคคล ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของพนักงาน พบว่ามีปัสสาวะสีม่วงถึง 9 ราย นอกจากนี้จากการตรวจสอบพนักงานซึ่งเป็นชาวต่างประเทศ ทั้งสัญชาติอินเดีย สัญชาติพม่า และสัญชาติอุซเบกิสถานกว่า 40 คน ไม่มีใบอนุญาตในการทำงาน และใบอนุญาตทำงานที่ผิดกฎหมาย จึงควบคุมตัวไปตรวจคัดแยกสาร ส่วนต่างด้าวควบคุมไปตรวจสอบที่สถานีตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เมื่อเจ้าหน้าที่สอบถามหาตัวผู้จัดการมาเฟียรายนี้ และบริการส่วนตัว แต่ไม่พบมาแสดงตัวแต่อย่างใด เมื่อติดต่อมาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ แต่กลับเบี้ยวไม่มาพบเจ้าหน้าที่ตามที่แจ้งไว้ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้แจ้งให้ทางร้านปิดให้บริการตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป และจะทำเรื่องเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดให้พิจารณาปิดเพิ่ม ตามนโยบายที่เคยได้แจ้งก่อนหน้านี้ในเรื่องของการทำร้ายนักท่องเที่ยว และจะติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด เพื่อเป็นการป้องปรามการสยายปีกเป็นมาเฟียต่อไป